สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลูกอีสานใต้พลัดถิ่นครับ มื้อนี้ก็จะพาทุกท่านมาตกชิงหลิวคือเก่าล่ะครับ ไม้ก็เป็นไม้คลองธรรมชาติอยู่แถวปากเกร็ดล่ะครับ มื้อนี้ก็มาทีมงานมากันสามคนครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้สิหมานบ่ ไปกันครับ
ไม่มาแล้ว ปลาหมอไม่น่าจะเข็ดนะ อุ้ยนั่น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 
ไปแล้วลากไปแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อะไรนะ ดึงเถอะ
เข้าตอแล้ว
มันจะติด ที่ไม่ไม่ใช่อะไรคือดึงเถอะเดี๋ยวมันจะติดต่อ
อืม ลากอีกแล้ว
เดี๋ยวดูน่าจะ
มันแท้ตกปลาหมอเนี่ย ดีไปจัดการดิ แย่งพี่โอ
เข้าต่อแล้วออกไม่ได้เลย ก็ติดอะดิ
ทำไมของพี่โอกินนะ
ปลาหมอ
ตัวเบลเลอร์เลยครับปลาหมอ โอเคขอเก็บแต้มก่อนครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับ เก็บแต้มครับ ตัวแรก เฮ้ยปลาหมอตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกแล้ว
อุ้ยไซส์ไซส์นี้หมดเลยเนาะ
ไซส์สวยๆครับ ตัวที่สองครับ เก็บแต้ม นี่ครับ จัดไซส์สวยๆอีกตัวหนึ่งครับ ไป ครับนี่ก็ตกมาชั่วโมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนหมายดีกว่าครับ ปลามันเริ่มเงียบแล้วครับ เดี๋ยวไปหาไม้อื่นกันครับ ไปครับ ครับผมนี่ก็ย้ายมาหมายใหม่ล่ะครับ เลาะข้างกอไผ่นี่แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ ลากแล้ว ติดแล้วมั้งนะ
ปล่อยมัน
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ อู้อู้อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวเดิมปะเนี่ยตัวเดิมปะเนี่ย
ก่อน
เอาลงเอาลงเอาลงวางในนี่ นี่ครับ ไซส์สวยๆ
เมื่อกี้ก็เท่านี้แหละเลย
เมื่อกี้กันนี่แหละหลุดเสียดายดิ คาเต เถียงกันอยู่เว้ย <laughs> ไผสิจับไผสิบ่จับกันแน่ โอเค ลากไปแล้วครับ ไปแล้วครับยกเลยโอ้โหไม่ติดอ่ะ เอาละครับ มีสิทธิ์ลุ้น ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยกเลยครับ เฮ้ย ทำไมไม่ติดอ่ะ
ไม่รู้ ก็เลยว่าจะแบบปล่อยให้มันลากแบบลากแบบอื้อหือ ลากจริงจังก่อนเลยไง
มันไม่แตกมันก็ลาก ติดแล้ว เออโชว์ตัวแก้ว
จับ
ใช้สวยๆครับ หลุดซะเนาะ นี่เลยครับ จัดมาอีกตัว ปลาตะเพียนไซส์สวยๆเลยครับ ใส่ถุง โอเค ไป มาแล้วครับ เอาละ เอาละลากไปแล้วครับไปแล้วครับ
มาค้างเถอะว่าตัวนี้ โยนตกกินปรับมาทานแต่ว่านี่เบิดแล้วล่ะ
<laughs> เยี่ยมหมด
ลองลองตรงนี้ก่อนลองเซตตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็มีไม่หรอ
ต่อแล้วครับ เอาติดแล้วล่ะโอ้ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เฮ้ยเหยื่อตก อ่าเด็กครับสวยๆตรงนี้แล้วได้เท่าไหร่ละสามตัวแล้วเนาะตรงเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่แล้วมั้ง
สี่แล้วนะไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยหลากไปแล้วครับเอาแล้วเอาเลยเอาแล้วสวยครับไซส์นี้จับเลยครับ <laughs> โอเคจัดไปอีกแต้มหนึ่งครับครับนี่ก็เปลี่ยนตากล้องมาตกเทือแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับเอาเอาละครับเอาละเอาละลุ้นลุ้นนำกันครับติดยังติดยังติดแล้วครับติดแล้วอุ้ยยกมาขึ้นตัวใหญ่โอเคเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับเมื่อกี้พลาดให้มาแล้วครับมาแล้วถึงไหนถึงไหนหลากยังหลากยังติดยังนี่อ่าติดแล้วครับโอ้ขึ้นหน่อยเถอะพวกมันตัวนี้นะเมื่อกี้โอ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 ้สวยสวยเลยครับอ๋อตัวนี้ลงแล้วดึงเลยครับได้ละติดแล้ววันนี้คือจังสันเฮ้ยคือหลากไว้สัน <laughs> ติดแล้วครับโอ้โอ้เมื่อกี้นี่มันปาดอีหลีเมื่อกี้เอาไหมครับ วัดยังนี่วัดได้ยังนี่วัดเลยเนาะ
จัด
เออได้แล้วครับ โอ้โหตัวนี้ใส่สวยอยู่ครับ สวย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 รุดบ่รุดบ่บ่รุดครับตัวนี้กินเลิกอยู่ อ่าไปแล้ว ครับ ใส่สวยๆเลยครับ เก็บเก็บแต้มเก็บแต้ม เชียร์มวยกันต่อครับ เชียร์มวยครับ ตกปลาซ้ำว่าเชียร์มวยโหลดเลย เอาครับ ต่อแล้วครับเอาละ เอาละครับเอาละครับมีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับ ไปละ เอาครับวัดได้ยังนี่ วัดได้ยังนี่
จัดจัด
จัดเลยเนาะ
ยกอ
เออื
ม
สวยอีกแล้ว โอ้ยใส่สวยครับอุ้ยลุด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 ตัวนี้ ครับปลาตะเพียนครับจัดอีกตัว เก็บแต้มเก็บแต้มฮะ อื
โชว์หน่อยโอเค
ม เก็บแต้ม ปั๊บ เอา ตอดคักแค่ตัวนี้ ลากแล้วครับ วัดเลยครับ โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใส่สวยๆอีกแล้วครับ เฮ้ย
ถ้าจะโชว์ของอ่าโชว์อ่าแล้ว
เหลือแต่หมากเบ็ด ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันไหมครับ เมื่อกี้ยานบไดโซ่พี่น้อง ลุดจ่อย นะลุ้นน้ำกันไหมครับ เอาละครับ อุ้ยได้แล้วครับได้แล้วครับ ขอจับก่อนเลยอย่าลุดอีก <laughs> ใส่สวยๆครับ ติดแล้วครับโอ้ตัวนี้ใส่สวยๆอีกแล้ว ครับ ใส่สวยๆเลย แก้ว อืมได้แล้วครับได้แล้วครับอู้หูหูหู
เอาไปเลยทีนี้
โอ้ยใส่สวยใส่สวยใส่สวย นี่ครับ ใส่สวยๆเลยครับ เก็บแต้มครับ ครับผมพี่น้องนี่ก็สี่โมงกว่าแล้วครับ ก็ว่าสิออกเมือแล้วครับ เหยื่อก็ เหยื่อก็สิหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานมื้อนี้กันเลยครับ ผลงานมื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิได้หลายบ่น้อ นี่ครับ จับให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่เลยครับ ผลงานมื้อนี้ก็โอเคอยู่ครับ ย้ายมาหม้องนี้ก็ได้แต่ปลาตะเพียนเลยครับ หม้องเก่าที่ไปก็ได้ปลาเข็งสองตัว ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ นี่ตัวหนึ่งครับ ส่วนย้ายมานี่ก็ได้แต่ปลาตะเพียนเลยครับ ใส่สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคครับ คันมักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกอีสานใต้พลัดถิ่นได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาสู่พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ